สวัสดีครับผมพบกับช่องข้าวหอมแอนด์ผักกาด Family นะครับวันนี้ เห็นไหมครับ ว่าวติดไฟนะครับว่าวติดไฟวันนี้เป็นว่าวเวียดนามนะครับ เป็นว่าวเวียดนามตัวเก่งของผมตัวนี้ก็ติดไฟวันนี้แหละแต่ว่าไม่ได้วิ่งเพราะว่าไม่มีคนวิ่งให้คนวิ่งไม่สบายนะครับแต่เรื่องประเด็นครับ วันนี้ก็เลยจะมารีวิวว่าวนะครับไอ้ ว่าวที่ติดไฟนี่แหละว่าอุปกรณ์ไฟที่ใช้ติดว่าวมันมีอะไรบ้างนะครับ เพราะว่ามีพี่น้องท่านหนึ่งถาม ซื้อไฟติดว่าวกับผม ผมไม่ได้ขายไฟติดว่าวนะครับผมแค่รีวิวว่าว แล้วก็มีไฟมีอะไรด้วยนะครับ แลนวาวติดไฟนั่นแหละนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ขายนะครับผมไม่ได้ซื้อมากัด ไอ้เก็บสินค้าไว้ขายเนาะก็ต้องบอกพี่น้องก่อนนะครับ มีพี่น้องถามซื้อ ไฟว่าวกับผมแล้วก็ถามซื้อว่าวกับผมผมก็ตอบตามตรงเลยว่า ว่าว ผมไม่สะดวกในการส่งนะครับก็เลยไม่ได้ขาย แต่ถ้าท่านใดอยากจะได้จริงๆก็มาที่บ้านก็แล้วกันนะครับอาจจะพอมีแบ่งปันนะครับที่บ้านอย่างเดียวนะครับ ส่วนไฟว่าวผมก็ไม่ได้ขายเหมือนกันครับผมซื้อมาผมก็ติดว่าวแล้วก็โชว์ให้พี่น้องได้เห็นนะครับวันนี้ก็จะมารีวิวไฟนะครับแต่ละชนิดที่ผมใช้ติดว่าวนะครับ ว่ามันมีข้อดีข้อเสียอย่างไงนะครับ พี่น้อง ก่อนอื่น มาดูไฟท้ายจักรยานที่ใช้ติดว่าวนี่ อันนี้ก่อนเลยนะครับ นี้ซื้อมาราคาสองร้อยกว่าบาทหรือสามร้อยบาทซื้อมานานแล้วครับนี่ สองสาม ปีแล้ว มีหลายสีมีสามสีนะครับ แดงเขียวน้ำเงินแล้วก็สามารถกระพริบได้แดงเขียวน้ำเงินด้วยนะครับนี่ อันนี้แดงน้ำเงิน อันนี้แดงเขียว อันนี้แดงเขียวน้ำเงินนะครับกระพริบได้สามสีมีเจ็ดสเต็ปนั่นเองนะครับ ราคา สามร้อยกว่าบาทถ้าจำไม่ผิดนะครับแต่อันนี้มันน่าจะหมดไปแล้วจาก Shopee หรือว่า Lazada ถ้าไปค้นก็อาจจะยังพอมีอยู่นะครับ ถ้าไปค้นก็อาจจะยังพอมีอยู่นะ ยังไงก็ ไปลองค้นดูก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าผมซื้อนานแล้วไฟนี้นะครับแต่ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับใช้มาประมาณ หลายปีแล้วประมาณ หกเจ็ด ปีแล้วไฟนี้นะครับที่ผมใช้นะครับอันแรกเลยนะครับ ปิดครับ ต่อไปไฟอันที่สองนะครับ ไฟอันที่สองก็คือไฟ อาร์ จี บี นี่ติดว่าวตัวนี้นะครับ เวียดนาม สองร้อยห้าสิบ เซนตัวนี้นะครับ มันจะเป็นหลอดนะครับ แล้วก็เป็นสีขุ่นๆหน่อยนะครับ แต่ว่ามันวิ่ง มันวิ่งสีรุ้งได้ด้วยนะนี่ แต่ว่ามันอาจจะ เม็ดไฟมันห่างนะครับ เม็ดไฟมันประมาณ สิบ เซนติเมตร สิบ เซนนะครับ ต่อหนึ่ง หนึ่งเม็ดนะครับ ห่างกว่าอันนั้นนะครับ อันนั้นเป็นไฟ เอ อาร์ จี บี ครับ อันนี้เป็นไฟ อาร์ จี บี ธรรมดาครับ เป็นไฟนางฟ้านะครับ แต่ว่ามันก็วิ่งสีรุ้งได้ แต่ว่าโหมด โหมดไฟมันบ่หลายซ้ำนะครับ โหมดสเต็ปไฟเนี่ยมันไม่เยอะเท่านะครับ มันไม่เยอะเท่านะครับ เดี๋ยวขออนุญาตมา เอียงมาทางนี้นิดนึงนะครับ นี่ แต่ว่าดูดีๆรู้สึกว่าอันนี้มันจะสว่างอยู่นะ แต่ว่าลูกเล่นมันไม่เยอะเท่าอันนั้นนะครับ มันก็มีข้อดีข้อเสียครับ อันนี้ข้อดีข้อแรกหนึ่ง ราคามันถูก นะครับ สิบห้า เมตรนี่รู้สึกว่าจะ เท่าไหร่บาทเนาะลืม น่าจะร้อยกว่าบาท แต่ตอนนี้มันขึ้นแล้วนะครับ ขึ้นเป็นเท่าไหร่ น่าจะยังร้อยกว่าบาทอยู่นะครับ แต่อันยี่สิบเมตรมันขึ้นแล้ว ยี่สิบ เมตรมันร้อยแปดสิบเอ็ดบาท ผมซื้อตอนนั้น แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันประมาณ สองร้อยกว่าบาทครับ อันนี้ สิบห้า เมตรนะครับ ติดว่าว เวียดนามขนาด สองร้อยห้าสิบ เซนได้รอบว่าวเลยนะครับนี่ เหลือๆด้วยนะครับ ก็ร้อยกว่าบาทครับ ราคาร้อยกว่าบาทนะครับ อันนี้นะครับ เป็นหัว ยู เอส บี นะครับ ใช้เสียบกับ ถ่าน ที่แปลงหัว ยู เอส บี นะครับ หรือว่า power bank ก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นเคส power bank ก็ได้ นะครับ ก็ อันนั้นเล่นไฟสุดเล่นแสงสวยเลยครับ อันนั้นมันมีโหมด โหมด โหมดมันหลายโหมดกว่านะครับ มันมีหลายสเต็ปกว่า แต่อันนี้มันมี ไฟมันก็สว่างดีนะครับ แต่ว่ามีสเต็ปไฟน้อยกว่านะครับ อันนี้ราคาถูกครับ อีกอันหนึ่ง อันนี้ตกน้ำนี่ไม่เสียครับ นอกจากหัวมันจะตกน้ำ แต่ว่ามันก็ไม่เคยเสียนะ ไม่เคยเสีย แต่อันติดว่าวควายตัวนั้นเสียแล้ว ไม่ไม่สว่าง อันนี้ผมใช้มา หนึ่งปีแล้วไม่ไม่เสียครับ วิ่งหลายรอบอยู่ ประมาณ ยี่สิบรอบ น่าจะถึง เกือบเกือบไม่ถึงเกือบถึงยี่สิบรอบนะ ว่าวตัวนี้ วิ่งไป ไฟยังอยู่ดีอยู่ยังไม่เสียนะครับ ราคาถูกทนไม่เสียง่ายนะครับ ข้อเสียก็คือว่ามันไม่ มันไม่สว่างอาจจะไม่สว่างเท่าอันนั้นนะครับ และก็ไฟหลอดไฟมันห่างกว่าอันนั้นนะครับ อันนี้มันห่าง แล้วก็มันเล่น step ไฟได้น้อยกว่าอันนั้น ก็คืออัน เอ อาร์ จี บี นะครับ นะครับ ข้อเสียก็มีแค่นี้ ข้อดีก็มี ราคาถูกทนนะครับ ราคาถูกทนนะครับ นะ ไม่แพงนะครับ ต่อไปเรามาดูไฟที่มี step เยอะนะครับ มีลูกเล่นเยอะนะครับ ไฟอันนี้ เป็นไฟ เอ อาร์ จี บี นะครับ เอ อาร์ จี บี มันอาจจะมืดหน่อยเพราะว่าผมต้องการให้เห็นไฟชัดๆ หน้าผมอาจจะมืดหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่ได้เปิดไฟข้างบน เปิดไฟเฉพาะข้างหน้าเท่านั้นนะครับ อันนี้เป็นไฟ เอ อาร์ จี บี นะครับ ข้อดีคือ ข้อดีของไฟตัวนี้นะครับ ไฟมันหลอดมันถี่ครับ หลอดมันถี่ ทำให้มันวิ่งเรียงเส้นได้สวยงามนะครับ หลอดมันถี่มันวิ่งได้ smooth นะครับ วิ่งได้ smooth เป็นเส้นเดียวนะครับ ประมาณ ไม่แน่ใจว่ากี่เซนติเมตรต่อหนึ่งหลอดนะครับ แต่ว่ามันถี่กว่านั้นเนาะ อันนั้นประมาณสิบเซนนี้ก็น่าจะประมาณเจ็ดเซนนะครับ ห้าถึงเจ็ดเซนนะครับ อันนี้ต่อหนึ่งหลอดนะครับ พอดีนะครับ น้ำหนักเบา ความจริงแล้วน้ำหนักก็ไม่หนักเท่าไหร่หรอก อันนั้นก็น่าจะหนักหนึ่งขีด แต่นี่เบากว่าครับ ไฟริบบิ้นตัวนี้ ไฟ เอ อาร์ จี บี ตัวนี้ น้ำหนักเบากว่านั้น นิดหน่อยครับ ไม่ต่างกันมาก แต่อันนี้เบากว่านิดหน่อยครับ ข้อดีก็คือ นี่แหละครับ หลอดไฟถี่ น้ำหนักเบา แล้วก็อีกอันนึงก็คือ มี step มีลูกเล่นที่เยอะกว่าอันนั้นนะครับ รีโมทสามารถกดได้ รีโมทอยู่กับผมนี่ นะครับ รีโมทอันนั้นหาไม่เจอนะครับ แต่รีโมทอันนี้ยังอยู่กับผม อันนี้มันมีลูกเล่นเยอะนะครับ
ในทุกๆวัน
ลูกเล่นเยอะครับ
ท้องฟ้าและวัฒนธรรม
ลูกเล่นเยอะ เห็นไหมครับ ใช้รีโมทกด
ฝันให้ไกลไปไม่หวั่น
รีโมทเขาบอกว่าได้ประมาณ สี่สิบห้าสิบ เมตรนะครับ แล้วก็มีโหมดเสียงดนตรี มีโหมดสีรุ้ง ก็วิ่งเป็นสีรุ้งครับ จะวิ่งช้าวิ่งเร็วก็กดเอานะครับ อันนี้วิ่งเร็วครับ ต่อไปวิ่งช้านะครับ
ปล่อยให้ลอยขึ้น
นะครับ มีบล็อก วิ่งแบบบล็อก อืม บล็อก นะครับ อ๋อ รีโมทอันเดียวมันควบคุมได้สองอันครับ <laughs> คลื่นมันตรงกันหรือเปล่าไม่แน่ใจ เดี๋ยว off ดู off ปิด มันไปปิดอันนู้นด้วยนะครับ เอาปิดหมดเลยครับ มันใช้รีโมทเดียวแต่ว่าควบคุมได้หลายอันนะครับ on เปิดครับ เปิดมาแล้วครับ เปิดสองอันเลยนะครับ นี่ ใช้รีโมทตัวเดียวคุมข้าม step เลยครับ ไม่รู้มันรับสัญญาณยังไงครับ นี่ กดอันเดียวเปลี่ยนสองอันนะครับ นะครับ ต่างกันไหมนี่ อืม เป็นบล็อก เหมือนกันเลยครับ กดรีโมทตัวเดียว แต่ว่าไฟเปลี่ยนสองอันครับ เท่ไหมครับ <laughs> นะครับ อันนี้ก็คือข้อ ข้อดีของมันเนาะ ก็คือหลอดไฟถี่วิ่ง smooth มีโหมด มีโหมดหลายโหมด แล้วก็น้ำหนักเบานะครับ ต่อไปข้อเสียครับ ข้อเสียที่ผมไม่ค่อยอยากใช้อันนี้ ราคาแพงครับ แพงกว่าเท่าตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ สิบห้า เมตรนี่ ราคาประมาณร้อยกว่าบาท อันนี้ สิบห้า เมตรนี่ มันมันสี่ร้อยกว่าบาทหรือห้าร้อยบาท สองเท่าคูณสองนะครับ แล้วก็อันนี้อีกข้อหนึ่งข้อเสียคืออันนี้เสียง่ายครับ ขาดง่าย โดน ว่าวไปชนอะไร ตอนลงไปชน ต่อเฟื่องต่อหยังกระแทก ขาดง่ายครับ เสียง่าย ถ้าเสียแล้วต่อยากครับ ต้องมีหัวแรงมาบัดกีแล้วก็เล็กด้วย มันเล็กบัดกีมันก็จะเลอะเทอะเข้ากัน เพราะว่า เขา ยังไงล่ะ ถ้าไม่ใช่คนที่เรียนอิเล็กทรอนิกส์มาเป็นช่างอิเล็กทรอนิกส์ การบัดกรีนี่ทำได้ยากมากเลยครับตัวนี้ แต่ผมเคยทำอยู่มันก็ทำได้ แต่ว่ามันก็ไม่ ไม่ทนนะครับ เพราะว่าเราบัดกรีไม่ไม่เนียนครับ ทำให้มันไม่ค่อยทนเนาะ อันนี้มันเสียง่ายครับ เสียง่าย เสียเร็วกว่าอันนี้นะครับ แล้วก็ราคาแพง นี่ครับคือข้อเสียของมันครับ ถ้าพี่น้องชอบ นะครับ อันไหนก็ลอง ไปคลิกซื้อได้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ ใต้คลิปนี้ทั้งหมดเลยนะครับนะ ต่อไปเรามาดู อุปกรณ์ที่จะทำให้มันเป็นไฟมันติดได้ มันต้องมี มีถ่านครับนี่ ผมใช้ถ่านนะครับ ก็มีถ่าน เดี๋ยวผมขอถอดถ่าน มีถ่านนี้ผมใช้ถ่านเว็บเซลนะครับ อันนี้ ห้าพัน มิลลิแอม เว็บเซล ห้าพัน มิลลิแอมนะครับนี่ ราคาก้อน ก้อนละสองร้อยหกสิบบาท ก้อนนี้สองร้อยหกสิบบาท แต่ถ้าซื้อแพ็คคู่ก็ห้าร้อย ห้าร้อยสิบบาทประมาณนี้นะครับ มีถ่านนะครับถ่านมันต้องมีถ่านหรือว่ามี power bank นะครับ ผมแนะนำถ่านตัวนี้มันน้ำหนักเบาไม่ไม่หนักมากประมาณหนึ่งขีดเกือบหนึ่งขีด รวมกับอันนี้ รวมกับรางถ่านเนี่ย รางถ่านนะครับ รางถ่านผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้รางถ่านถ่านนี้เป็นถ่านสองเจ็ดหนึ่งศูนย์ศูนย์ครับ ชื่อมันสองเจ็ดหนึ่งศูนย์ศูนย์มันเป็นขนาดถ่านนั่นแหละ กับรางถ่าน และอีกอันหนึ่งก็คือหัว ยู เอส บี นะครับที่เอาไว้เสียบจากถ่านนะครับมาหา มาหาหัวไฟนั่นแหละหัวไฟออกก็จะเป็นหัว ยู เอส บี เราก็จะเอามาเสียบกับตัวนี้หัว ยู เอส บี เสียบกับ อันนี้เป็น ยู เอส บี ตัว เขาเรียกว่าตัวผู้หรือตัวเมียนี่ ตัวเมียนะครับเนี่ย ตัวนี้เป็นหัว ยู เอส บี ตัวเมียส่วนตัวผู้มันอยู่ด้านนู้นตัวผู้อันนั้นมันก็จะเอามาเสียบกันทำให้ไฟมันสว่างนะครับ อันนั้นก็เหมือนกันครับใช้กับอันนี้ได้ นะครับไปซื้อมาให้ครบชุด ซื้อ ซื้อถ่านนะครับแล้วก็ รางถ่านอันนี้รางถ่านและก็หัว ยู เอส บี มันก็อันละไม่กี่บาทหรอกครับรางถ่านก็ไม่เกินยี่สิบบาท สิบห้าบาทอันนี้ก็ประมาณ สิบบาทหรือสิบห้าบาทนี่แหละ มันจะแพงที่ถ่านถ่านสองร้อยห้าสิบบาท รับประกันว่าใช้งานได้สอดแจ้งครับถ่าน ห้าพัน มิลลิแอม ผมใช้กับ ตัวนั้นนะ ก็คือว่าวเวียดนามที่ผมวิ่งประจำผมวิ่งจากประมาณหนึ่งทุ่ม หกโมงเช้าก็ยังสว่างอยู่นะครับประมาณได้สิบเอ็ดชั่วโมงสิบสองชั่วโมงอยู่นะครับประมาณนั้นนะครับ ก็แนะนำตัวนี้แหละนะครับ ไปซื้อมาแล้วก็ เอาสายไฟมัดกับขั้วนะครับแล้วก็มาเสียบนะครับ นะ ก็จะเป็น อะไรล่ะเป็นไฟว่าวที่สวยงามนะครับผมขออนุญาตเสียบไว้เหมือนเดิมจะได้เห็นว่า มันสวยงามแบบไหนเผื่อ ว่า พี่น้องจะชอบ ไฟแบบไหนก็ไปเลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับ อย่าหาเห็นสองอันพร้อมกันนะครับ ผมจะกดรีโมทอันเดียวนะครับแต่ว่ามันคุมได้สองอันทั้งที่เป็นไฟคนละชนิดโหมด auto ครับนี่ auto นะครับ auto เพิ่มแสงครับเพิ่มแสงเพิ่มแสง วิ่งเร็ววิ่งเร็วเพิ่มแสงเห็นไหมครับ auto เหมือนกันเลยนะครับ อันไหนสวยอันไหนไม่สวยก็ดูเองครับ อันไฟถี่มันก็จะวิ่ง smooth หน่อยอันไฟห่างก็วิ่งอาจจะไม่ smooth นะครับ นี่ หมดบล็อก นะครับ หมุนวิ่งแบบนี้นะครับ วิ่งแบบนี้ครับดูเอาอันไหนสวยอันไหนไม่สวย นะครับแต่ราคาต่างกันนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แน่นอนใต้คลิปทั้งหมด อุปกรณ์ทั้งหมดนี้นะครับใต้คลิปพี่น้องสามารถไปเลือกซื้อเองได้เลยนะครับ นะ ผม ไม่ได้ขายเพราะว่าผมไม่สะดวกว่าเอาไปซื้อสินค้ามาแล้วไปสต็อกสินค้าแล้วก็ไปส่ง เอาเป็นว่าถ้า พี่น้องนะครับชอบผมยังไงชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ซื้อผ่านลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ให้นะครับ เนาะ ประมาณนี้นะครับ พี่น้องท่านใดที่ สงสัยหรือว่ามีข้อคำถามอะไรเกี่ยวกับไฟติดว่าวสามารถ สอบถามได้ใต้คลิปนะครับสอบถามได้ใต้คลิปนะครับนะ ก็ สุดท้ายแล้วนะครับสุดท้ายแล้วนะครับสุดท้ายเลยนะครับก็ ถ้าพี่น้องนะครับชอบคลิปนี้นะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องผักกาดนะครับ แล้วก็น้องข้าวหอมมีกำลังใจในการทำคลิปดีๆโดยการช่วยกันสนับสนุนหน่อยนะครับ กดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกระดิ่งหนึ่ง Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องผักกาดน้องข้าวหอมมีกำลังใจในการทำคลิปดีๆออกมานำเสนอเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปนี้มีข้อคำถามอะไรก็ถามไว้ใต้คลิปได้นะครับคลิปนี้ก็ลาพี่น้องเลยนะครับลาพี่น้องเลยบ๊ายบายธกสครับบ๊ายบายธกส บ๊ายบายธกสสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องครับแลนว่าวให้มันวันติดไฟให้งามครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ